ซอยจุ แซ่บว่ะ หมูหันนะโอ้ หมูหัน ศรีสงครามบ่ มาจากศรีสงครามบ่ติ ฮะ มาจากศรีสงครามมันบ่
แม่นครับผมมาสีครามครับ น้ำบัตรครับน้ำบัตร
ฮะ เอฟเจ็ดบ่
มาสีคราม
เออมาจากศรีสงครามพุ่น เอาเดี๋ยวนะ อันนี้เดี๋ยวเบอร์เบอร์เบอร์ ตลาดสดศรีสงครามอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม เด็ดศรีสงครามพะนะ เออมาจะพูดเลย อืม อุ้ย โตใหญ่เลย โตใหญ่ครับ กรอบ เอ้ามันจะมาอย่างนั้น จะบอกก่อน ตอนนี้หมาก็มานั่งชิวๆอยู่ข้างหมูหันนะ หมาก็มานั่ง เล็มหมัดตัวเองอยู่ข้าง หมูหันศรีสงคราม นี่นะฮะ ดูดิ อุ้ย อันนี้หันด้วยคนนะไม่ได้ใช้เครื่องจักร
ก็เอาไว้
ประชาสัมพันธ์เนี่ย
ใช่ครับ
ประชาสัมพันธ์เนี่ย
ว่า
หมูหันเอ็มเด็ดศรีสงครามประสาน
ประชาสัมพันธ์หมดแหละ
เออถ่ายไว้ได้ นะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาเอาด้วยเอาต่อเลย
ตอนนี้เราอยู่ในงานคืนสู่เหย้าชาวภูกระแตครั้งที่หกนะครับผมวันนี้มีทีเด็ดครับเด็ดหมูหันครับผมจากอำเภอศรีสงครามนะครับ
เจ้าเด็ดที่สุด
เจ้าเด็ดที่สุดในจังหวัดและก็ของจักรวาลเลยครับ
โอ
เจ้านี้เราจองมาข้ามสามปีเลยนะครับกว่าจะได้คิวมาเนี่ย
้ เออ
ตัวนี้ก็ ตัวละเท่าไหร่นี่ สามพันห้าครับตัว
สามพันห้า
ตัวใหญ่บานนั่นรถไขโอ่งมัน ตัวบักใหญ่เลยกินมัดหมู่บ้านครับพี่น้องครับ
<laughs> ใหญ่มากเลย
มาเด้อมาอุดหนุนมาเด้อเอา
แต่ว่าถ้าใครจะมางานเนี่ยมากินฟรีได้เลย
มางานนี่มากินฟรีเลย
เพราะว่าเรา
เฝ้ามากำลังสิสุกเหลือสองตัวสุดท้าย
เพราะเราเหมามาแล้ว ฮะ
เมามาสามฟาร์มเหลือสองตัว นี่ครับพี่น้องครับเฝ้ามาเฝ้ามา เบอร์โทรมีครับใครสิสั่งจอง ใครสิสั่งจองกันหมูหันเบอร์โทรครับเด็ดหมูหัน
อ๋อถ่ายแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายน้ำบัตรไปแล้ว
เบอร์ยังก็
ศูนย์หกสาม
ถ่ายน้ำบัตรไปแล้ว
ศูนย์หกสาม
หกสองสาม
หกสองสาม
ยังก็
เก้าหกหกแปด
เก้าหกหกแปด
ศูนย์ศูนย์ยังก็
ศูนย์หกสามหกสองสามเก้าหกหกแปดครับผม
ไปศรีสงคราม
ครับผมส่งได้ครับส่งได้ส่งได้
ส่งได้
นอกสถานที่ได้ครับ
นอกสถานที่ได้ ศรีสงครามนครพนม โอ้โห นี่แหละ อันนี้ยังไม่ได้ที่บ่
ยังครับ
ทาอีกหน่อยหนึ่งบ่ให้มันแฮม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 ก่อนฮะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ฮะ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงอ๋อเพราะว่าเขาจะพิถีพิถันในการย่างนะ ค่อยๆให้มันโอ้โหนี่เนาะ ไม่ อันนี้เป็นเป็นน้ำจิ้มบ่เนี่ย
น้ำหมักครับน้ำหมัก
ฮะฮะ
น้ำหมักครับ
น้ำมัก
ครับ เป็นน้ำหมัก
โอ้โหสุดยอด